ปกติงานบอลประเพณีค่ะจะจัดโดยสมาคมศิษย์เก่าทั้งสองฝั่งเนาะก็คือสนจแล้วก็สมชแต่ว่าสำหรับงานนี้ค่ะเป็นงานที่นิสิตนักศึกษาเนี่ยจัดกันเองโดยความสนับสนุนของมหาลัยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเอองานนี้ครับด้วยความที่เราอยากให้มันเป็นพื้นที่เนาะสำหรับนักศึกษาในการแสดงความสามารถแล้วก็แสดงออกในทุกมุมมองเนาะเราก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาให้มากที่สุดนะครับในการที่จะแสดงออกในทุกความเห็นนะครับแต่ว่าในเรื่องของรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างที่เมื่อกี้มายบอกเราอาจจะต้องไป work กันเพิ่มนิดนึงนะครับคือตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังเห็นภาพงานที่มันเป็นงานฟุตบอลประเพณีอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคในเมื่องานนี้มันมันไม่ใช่แล้วมันเป็นอีกงานหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมา work กันเพิ่มนิดนึงใน detail แต่ว่าองค์ประกอบหลักๆเนี่ยก็คงอาจจะมีแบบคล้ายๆเดิมคงเดิมบ้างนะครับแต่ว่าในเชิงของรายละเอียดการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปครับประมาณนี้ครับ
นอกเหนือจากทางด้านการเมืองแล้วค่ะ จริง ๆ แล้ว นอกจากด้านการเมืองมันยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นตัวอย่างเช่น เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องวัฒนธรรมหรือ เอ่อเรื่องที่เรามักจะแบบไม่ได้มุ่งเน้นไป แต่ว่าจริง ๆ คิดว่าส่วนนี้ค่ะน่าจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ปลอดภัยที่จะทำให้นิสิตเนี่ยสามารถที่จะยกประเด็นต่างๆ ที่เอ่อเกี่ยวข้องกับสังคม แล้วก็ยกขึ้นมาพูดได้นอกเหนือจากการเมืองเช่นกัน
โดยเบสพื้นฐานเดิมเนาะของทั้งสองมหาลัยครับเราไม่ได้บังคับให้นักศึกษาขึ้นแปลอักษรอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าโอเคบางอย่างที่มันอาจจะเออต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยไปนะครับรวมถึงต่างๆก็อาจจะต้องพูดคุยกันอีกทีนึงในในเชิงของรายละเอียดว่าสุดท้ายแล้วผลผลของการทำงานเนี่ยจะออกมาเป็นในหน้าตาแบบไหนนะครับก็อาจจะต้องประเมินกันอีกทีนึงเพราะว่าเราก็ห่างหายจากการจัดในลักษณะนี้ประมาณสี่ปีเนาะนานนานมากพอสมควรครับก็อาจจะต้องมาพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติมครับ โฟกัสหลักของงานนี้นะครับก็เราอยากโฟกัสที่ตัวนักศึกษาเป็นหลักเนาะเราอยากให้นักศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่แต่ว่าเราก็ไม่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกรวมถึงศิษย์เก่าเนี่ยสามารถกลับมาร่วมงานได้อันนี้ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าตัวบทบาทหลักของงานที่ให้มีพื้นที่จริงๆเราอยากให้นักศึกษาทุกคนมีพื้นที่ตรงนี้ครับ
แต่ก็คือก็มาได้มาได้ค่ะไม่ได้ปิดกั้น
ครับไม่ได้ครับเราไม่ได้ปิดกั้นใครอยู่แล้วครับ